ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยี่งอ ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 โดยมีนางสาวรหนี อาเวกจิ เป็นผู้บริหาร สกร.อำเภอยี่งอ ดำเนินงาน 3 ภารกิจหลักดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อการคุณวุฒิตามระดับ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอยี่งอ โดยมีนางสาวรหนี อาเวกจิ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอยี่งอ ได้ให้โอวาทและคำแนะนำต่างๆ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้งานโปรแกรมเทียบระดับการศึกษาใหม่ ทางประชุมออนไลน์ ดำเนินการจัดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 2 2566 โดยจัดในตำบลต่างๆ โดยประกอบด้วย ตำบลตาปอเยาะ ตำบลยี่งอ ตำบลละหาน ตำบลลูโบบายะ ตำบลลูโบเบอร์ซา แล้วก็ตำบลจอเบาะ ผอ. ลงพื้นที่นิเทศศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ณ สกร.ตำบลลูโบเบอร์ซา 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ลงพื้นที่ประสานวิทยากรเพื่อสำรวจความต้องการของประชาชนในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยมีแกนนำวิทยากร คือ นายสิริ เกตมั่น เข้าร่วมงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับจังหวัด โดยมีอาจารย์มานาวีเป็นผู้เข้าร่วมและนักศึกษา สกร.อำเภอยี่งอ ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษา สกร.อำเภอยี่งอ ในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นประธานในพิธี และมีนายรอมฎอนเป็นวิทยากร 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ บรรณารักษ์เข้าร่วมอบรมออนไลน์เรื่องประสบการณ์การจัดกิจกรรมหนังสือการอ่านอย่างมืออาชีพ 3 ห้องสมุด 3 สไตล์ แนะนำหนังสือใหม่ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอยี่งอ ให้นักศึกษารู้จักห้องสมุดและสมัครสมาชิก และสำรวจความต้องการสื่อ ให้นักศึกษาลงกรอกรายละเอียดโดยการสแกน QR Code งานอื่นๆ คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและเจ้าหน้าที่ สช.อำเภอยี่งอ ลงพื้นที่พบปะโต๊ะครู ผู้เรียนสถาบันปอเนาะ และตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของสถาบันปอเนาะมัดเราะซะตุลวาซีละห์ สถาบันปอเนาะสันติศาสตร์อิสลาม และสถาบันปอเนาะอัลตัรบียะห์อัลอิสลามียะห์ ของพื้นที่อำเภอยี่งอ เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ปล่อยปลา ณ สะพานเจาะบากง ร่วมรับประทานอาหารและมอบเงินสมทบทุนการสร้างมัสยิดปุลาไซ ตำบลตันหยงมัส อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ร่วมรับการนิเทศสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 จากคณะนิเทศสำนักงาน สกร.จังหวัดนราธิวาส มีนางสาวนาราวัลย์ เวชธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ สกร.อำเภอยี่งอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ